นี่มาแล้ว one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
2 กรกฎาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับเสียงแหลมอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามีสมาชิกแจ้งว่าถ้าปรับเสียงดังกว่านี้อีกนิดนึงก็จะโอเคนะครับ โอเคเซ็ตบวก 20.45 อยู่ที่ 1110.01 ครับก็น่าจะเป็นข่าวดีของใครบางคนที่โดนพักงานเนาะ ครับ จุดตอบรับศาลรัฐธรรมนูญปิดสวิตช์นะครับลดแรงกดดันเจรจาสหรัฐสัญญาณดีนะครับ ตรงนี้มูลค่าการซื้อขาย 41,000 ล้านบาท แล้วก็ InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านเมื่อวานได้ไว้เป๊ะเลยนะครับ แนวรับของวันนี้นะครับวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับ 1100 ครับต้านจะเป็น 1115 แปลว่าอะไรสื่อความหมายว่าอะไรสื่อความหมายว่าวันที่ 1 เซตดันตัวบวก 24 จุด วันที่ 2 เสี่ยงพักนะครับ หุ้นที่น่าสนใจครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับลุ้น rebound นะครับน่าสนใจตัวนี้ครับ บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่ 1 ครับ มีสัญญาณนะครับเพราะว่ามี banker เข้ามา 3 วันใช่ไหมครับ SEI
SEI ราคา 2.94 บาท บวก 10 สตางค์ค่ะ
ครับ banker เข้าวันที่ 10 มิถุนา 16 มิถุนาแล้วก็ 24 มิถุนาครับทำให้ SEI เขามีสัญญาณจะลุ้นกลับนะครับแนวรับจะเป็นไส้นี้ครับ2บาท78 สตางค์ครับสำหรับสายกราฟครับต้านจะเป็นไส้นี้ครับต้านแรกครับ3บาท14เดี๋ยวนะ3บาทเอาชัวร์ๆ3บาท16 สตางค์ครับต้านถัดไปจะเป็น3บาท30 Time Frame 15 นาทีปิดสวยครับปิดสำหรับ SEI ครับ
SEI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ
ขอดูภาพกว้างก่อนนะ Time Frame Week ก่อนนะครับสำหรับ eFin นะครับ Time Frame Week สัญญาณยังไม่สวยนะครับแต่ว่า แล้วก็ Time Frame Day ยกตัวนะครับมี volume เข้านิดหน่อยเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับ SEI ครับ เปิดที่2บาท90ครับขึ้นไปสูงสุดที่2บาท96แล้วก็ปิดที่2บาท94ครับ EMA 89 จะเป็น3บาท28 สตางค์ RSI 47.07 ครับไซด์เวย์สะสมมานานนะครับสำหรับ SEI รอจังหวะครับ สะสมไปเรื่อยๆก่อน วอลลุ่มซื้อเข้า 400,000 ขายออก 400,000 ATC 50,000 ครับ
แนวรับ 2.84 บาท แนวต้าน 3 บาท 2 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 12 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ ตอนนี้ ขึ้นแท่ง เพราะว่ามีข่าวนะครับรอจังหวะพักนะครับถ้ามี volume เข้าพรุ่งนี้ลุ้นไปต่อครับ วันนี้ volume peak มากสำหรับ CAZ ครับ
CAZ ราคา 2.50 บาทบวก46 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็นที่2.28 บาทถึง2.30 บาทนะครับแนวรับ ต้านจะเป็น ต้านต้องไปดูจุดสูงสุดของวันนี้ครับพรุ่งนี้ลุ้นเปิดโดดครับ ลุ้นเปิดโดดเดี๋ยวไปดู time frame week ก่อนว่าเขา rebound เรียบร้อยนะครับ จุดที่จะเป็นจุดเบรกได้ค่อนข้างไกลเลยตรงนี้นะครับ2.80 บาทครับต้านแรกต้านถัดไปจะเป็น3บาท10 สตางค์ครับ time frame 15 นาทีปิดสวยครับมี volume เก็บช่วงท้ายตลาดนะครับ เป็น15 นาที ช่วงไหนเนี่ย 15:45 นาทีครับสำหรับ CAZ มี volume เก็บค่อนข้างเยอะครับ
CAZ เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value และดีอยู่ที่ 8 ล้านบาทค่ะ
ดูสองกราฟนิดหนึ่งนะครับ overbought เรียบร้อยนะครับลุ้นเบรกต่อแต่ต้องรอจังหวะพักพรุ่งนี้ก็มีแววว่าจะเปิดโดดนะครับ แล้วก็สายไล่ก็ต้องรอจังหวะดันตัวของ 10 โมงก่อนแล้วก็ย่อลงมาครับจังหวะนี้น่าสนใจครับ เปิดที่2บาท6สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่2บาท56แล้วก็ปิดที่2บาท50ครับเบรก EMA 89 และ EMA 200 เรียบร้อยนะครับ RSI 81.48 ครับลุ้นสร้างฐานใหม่ของลุ้น RSI ใหม่นะครับเบรกต้านไปแล้ว volume ซื้อเข้า1ล้านขายออก1ล้าน ATC 300,000 ครับ
แนวรับ 2.38 บาทแนวต้าน 2.64 บาทถ้าทะลุได้จะเป็น 2.76 บาท
ครับ CAZ มีข่าวครับมีข่าวว่าลงนามสัญญาสร้างท่าเรือก๊าซมูลค่า อะไรเนี่ย 11,000 ล้านบาทนะครับเราปลายเราไม่พูดนะครับ อันนี้ ข่าวจากหุ้นสมาร์ทครับมีหลายช่องครับสำหรับข่าวตัวนี้ครับ เขาก็จะมี เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับข่าวของ CAZ ครับ ข่าวจากแหล่หุ้นสมาร์ทพูดไปแล้วใช่ไหมตัวต่อไปครับ ตัวนี้มีสัญญาณอีกตัวหนึ่งครับสำหรับค่อนข้างซิ่งด้วย OKJ ครับ
OKJ ราคา 6.40 บาทบวก40 สตางค์ค่ะ
ครับโอกระจูนะตัวนี้ ชื่อเล่นเขาโอกระจู OKJ แนวรับ บวกเยอะนะ แนวรับ5บาท95ถึง6บาทครับ ต้านจะเป็นไส้นี้ครับ6บาท75สตางค์ครับนี่ก็มี banker เข้าวันที่17มิถุนาครับก็ลุ้น rebound อีกตัวหนึ่งครับสำหรับ OKJ แต่ว่า volume ยังไม่เยอะเท่าไหร่ time frame week ยังไม่สวยครับ OKJ ครับต้องรอ volume peak
OKJ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value และ day อยู่ที่ 30 ล้านบาท
ทรงกราฟสวยแต่ volume ยังไม่เข้านะครับ volume ใหญ่นะเพราะว่าเขาเป็นหุ้นวัดค่อนข้างซิ่งเท่าไหร่เดียว เปิดที่6บาท5สตางค์ครับ ดันตัวปิดโดดที่6บาท40ตรงนี้ EMA 89จะเป็น8บาท25ครับ RSI 49.10 volume ซื้อเข้า 2.8 ล้านขายออก 1.5 ล้าน ATC 400,000 ครับ
แนวรับ 6 บาท แนวต้าน 6 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 7 บาทค่ะ
ตัวสุดท้ายครับ จนนี้ชน ceiling นะครับ เหมือนจะมีข่าวแวบๆเหมือนกันนะ ECF ครับ
ECF ราคา 1 บาท 23 สตางค์ บวก 29 สตางค์ค่ะ
วันนี้บวก29สตางค์เปิดมาก็ชน ceiling เลยนะครับอันนี้ก็ ต้องไปดูหน้างานครับสำหรับหุ้นชน ceiling ครับชนตอนไหนครับชน 11:15 นาทีครับถ้าไปดู time frame 1 นาที ก็จะเห็นว่าเขาชนตอนนี้ เขาชนไปแล้วแต่เราหล่นลงมา 11:32 ครับ ชนรอบแรกจะเป็น 11:22 แล้วก็ชนอีกทีเป็น 11:32 ครับประมาณนี้ถ้าดู time frame 5 นาทีนะครับดูตามกราฟ ECF Overbought เรียบร้อย
ECF เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์จากไม้ค่ะ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value และ day อยู่ที่ 11 ล้านบาทค่ะ
ครับเปิดที่95สตางค์ครับแล้วก็ชน ceiling 1บาท23สตางค์ครับมีเปิด ceiling ใหม่ไปด้วยเนาะ อันนี้ เบรกไปทุก EMA แล้วครับ RSI 60.38 ค่อนข้างซิ่งครับดูหน้างานตัวนี้เปิดที่ไอ้ volume ซื้อเข้า4ล้านขายออก5ล้าน ATC 30,000 ครับ
แนวรับ 1 บาท 15 สตางค์ แนวต้านจะเป็น All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่
ครับ
1 บาท 59 สตางค์
ก็จะมี warrant เขาหมดอายุไปแล้ววันนี้นะครับเขาก็เลยดันตัวนิดนึงก็ต้องดูหน้างานครับสำหรับหุ้นชน ceiling ครับแต่ว่าเขาชนเช้าก็เลยดูน่าสนใจนะ ชนเช้าไหมต้องดู ชนตอนเราพูดตอน 11:22 เนาะถ้าจะไม่ผิดครับโอเค พรุ่งนี้มีแวบๆว่ามีหุ้นติด Cash Balance 1ตัว ที่ติดสแกนเราไปแล้วก็คือ DV8 ครับ เรียบร้อย ครับหมดจบข่าวนะโอเคครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวัน อังคารนะ วันพุธ สวัสดีครับ